บ้านๆอย่างฉันจะไปอะไรได้ล่ะ ถ้า คุณอบเอื้อเขาจะให้ฉันไปอยู่ณจุดนั้น ก็คงไม่ได้ เอ๊ะ นั่นป้าลีลาดานี่นาหวัสดีจ้าหนูเมสุดา หวัสดีค่ะ ป้าลีลาดา อย่างนี้เหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ หนูแค่รักคนแค่เปลือกนอกไม่ได้รักคนแค่เปลือกในแต่ว่า ไม่เป็นไรจ้ะชีวิตเราก็ต้องสู้ต่อไปแบบนี้นะ ก็เคยเป็นแบบนี้ หรอคะ นั้น หนูจะอะไรเหรอจ๊ะเออไม่มีอะไรหรอกค่ะหนูแค่พูดไปเรื่อยๆนั่นเอง
ดีแล้วหนูเมสุดา ป้า ไม่เคยเป็นแบบหนูหรอก แต่ว่าหนูก็ต้องสู้ต่อไปให้เหมือนป้าจนแก่
ขอบคุณนะคะป้า
เจอเจอกันอีกแล้วล่ะจ๊ะ ฮะคุณเมสุดา อ้าวอะไรล่ะในเมื่อฉันน่ะต้องมาเจอกับแกเนี่ยนะ
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ คุณเปรมระยา ถ้าไม่อยากให้ฉันโกรธมากขึ้นกว่านี้
แหมคุณเมสุดาฉันก็ต้องทำให้คุณได้เรียนรู้ คุณอ่ะไม่ต้อง หยุดตบฉันเลยนะคุณเมสุดา อะไรกันเนี่ยฉันเจ็บแย่ไปหมดแล้ว เธอจงจำไว้เลยนะเมสุดาฉันไม่ปราณีเธอแน่นอนถ้าเธอยังทำแบบนี้กับฉันอีกฉันจะไม่รักเธอ
ก็ดี คุณเปรมระยา ฉันไม่เอาคุณแน่นอน
ความริษยาได้เกิดขึ้นแล้วนะคะต้องรอติดตามรับชมเรื่องนี้ต่อไป เรื่องนี้ลงทุกวันเสาร์อาทิตย์นะทุกคนอย่าลืมฝากกดติดตามเรื่องเลห์ร้ายรักริษยาด้วยนะครับ